สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวสองยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ของชาวราศีเมษในช่วงปักหลังของกุมภาพันธ์นะคะ ปี 2565 นี้นะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้นะคะ เราดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอให้รับเอาพลังงานที่ดีจากคลิปนี้ไปเนาะ นกเปิดไพ่เอาไว้แล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวราศีเมษในช่วงนี้นะคะ คุณน่าจะแบบ หนึ่งถ้วยเนี่ยเป็นความรู้สึกที่ดีนะคะเป็นความรู้สึกที่ดี คุณอาจจะมี ใครสักคนหนึ่งมามอบความรักให้กับคุณนะคะ หรือคุณไปรู้สึกดีกับใครก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ นะ คุณอาจจะมีช้อยมีตัวเลือกได้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะ สำหรับคนที่ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์นะ มีคนใหม่เข้ามาด้วยนะคะ มาทำให้คุณรู้สึกดี แล้วก็คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ บางท่านบางคนเนี่ยเหมือนกับว่า อาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ มาทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ มาง้อคุณ มาขอโอกาสจากคุณอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเหนื่อยมาเยอะแล้วกับความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ take action ก็ได้นะ นกรู้สึกว่าตัวคุณเองก็ อาจจะยังรู้สึกดีกับเขาอยู่เหมือนกันนะคะ กับคนที่เขาเข้ามาง้อเรานะ แล้วก็กับคนใหม่ๆ คุณก็รู้สึกดีนะคะ ในบางท่านที่มีคนใหม่มีช้อยเข้ามาด้วยนะ จริงๆคุณและเขาอะค่ะ กับคนที่จะกลับมาง้อคุณ หรือคุณไปง้อใครก็ได้นะคะ พลังงานสลับกันได้นะ เหมือนยังมีโอกาสที่จะ ได้กลับมาคืนดีกันนะคะ นกรู้สึกอย่างนั้นนะ แล้วก็ มีเวลาได้อยู่ร่วมกันมากขึ้นนะคะ ในบางท่านบางคนเนี่ย ถ้าเป็นในกรณีที่กลับมานะคะ นกรู้สึกว่า คุณก็ยังแฮปปี้กับความสัมพันธ์นี้อยู่ นะ คุณยังอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ ยังอยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์นี้ คุณยังมีความรู้สึกที่มั่นคงนะคะ ให้กับ ให้กับคนที่จะกลับเข้ามาง้อคุณเนี่ยแหละ หรือคุณจะไปง้อเขานะ แล้วอีกกรณีหนึ่งนะคะ ชาวเมษคือเหมือนกับว่าตอนนี้เหมือนคุณกำลังมีความรักอะนะคะ เป็นความรักที่มันสุขล้นแล้วนะคะ คุณก็ถูกใจเขา เขาก็ถูกใจคุณมากๆนะคะ อาจจะแบบตกหลุมรักปิ๊งกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยก็ได้นะคะ กับความสัมพันธ์นี้นกรู้สึกว่าคุณพยายามปรับตัวมากๆนะคะ หรือตัวเขาเองก็ปรับตัวเข้าหาคุณ พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้ไปต่อได้นะคะ บางท่านบางคนน่ะคบกับคนไกล มีเรื่องของระยะทางนะคะ ที่อยู่ห่างไกลกันนะ มีการรอคอยนะคะ อาจจะมีการรอคอยที่จะมาเจอกันนะคะ บางท่านบางคนนัดพบกันนะคะ บางคนก็เจอแล้ว บางคนก็ยังไม่เจอนะคะ แต่นกรู้สึกว่าคุณแฮปปี้กับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะคะ คนคนนี้น่าจะทำให้คุณรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ นะ ก็ตกตำแหน่งปัญหาเนี่ยไม่มีอะไรอะในความสัมพันธ์นกรู้สึกว่าคุณและเขาก็แฮปปี้ดีนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ บางท่านบางคนมีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ นะ คุณก็หวงแหนความสัมพันธ์นี้มากๆ แน่นอนนกรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แล้วไพ่ใบนี้ที่อยู่ใต้สำรับนะคะ ขึ้น The Moon เนี่ยนะ ไพ่อาจจะอยากบอกคุณว่าไม่ต้องกังวลก็ได้นะคะ หรือถ้าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มันไม่ชัดเจนมันคลุมเครือนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะดีขึ้นนะ คุณและเขาอะค่ะ มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันแน่นอนนะคะไพ่บอกคุณไม่ต้องกังวลไปนะ ความสัมพันธ์นี้ ขึ้น1เหรียญน่ะ นกว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็มั่นคงได้นะ ทีนี้มาดูกันว่า ชาวราศีเมษคุณเจออะไรมาบ้างก่อนหน้านี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง The High Priestess ค่ะ 7ถ้วย อ๋อ The Star คือคุณอาจจะไปเจอคนที่เขาเป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงก็ได้นะ นะ เป็นชาวราศีกุมค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน หรือว่าชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้นะ มีชาวธาตุลมด้วยนะ เมถุนตุลกุมนะคะ คุณอาจจะไปเจอกับคนที่เขาแบบมีทางเลือกเยอะนะคะ มีคนเข้าหาเยอะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะ ก่อนหน้านี้คุณและเขานะคะ ควีนเหรียญนะคะ The Moon นะ เด็กถือดาบ นกรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้อาจจะมี การให้การรับที่ไม่เท่ากันนะ เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์น่าจะไม่ชัดเจนนะคะ Justice ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ10 ดาบ มีการจบกันไป เห็นไหม บางท่านบางคนเนี่ย บางท่านบางคนเนี่ยที่จบกันไปแล้วนะคะ คนคนนี้จะกลับเข้ามา ง้อคุณ จะกลับเข้ามาชัดเจนกับคุณนะ คุณก็ยังรักเขาอยู่นะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีตุลค่ะ หรือถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้จบกันไปนะคะ ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ นิ่งมากๆ นิ่งมากๆ แล้วก็ ไม่ได้พัฒนาสักทีก็ได้นะ เหมือนเขาค่อนข้างที่จะช้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวราศีกันก็ขึ้นมานะ แล้วก็เขาอาจจะเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองมากๆ คนคนนี้นะ เวลาเรียนรู้ใครก็เรียนรู้นานนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ มองว่าอย่างนั้น แล้วทีเนี้ย ตอนนี้ค่ะนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง จะดีขึ้นนะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ชาวราศีเมษ 5ถ้วยค่ะ 7ไม้ คุณเสียใจค่ะ คุณผิดหวังนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะ ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะ คือขึ้น7ไม้เนี่ย นกรู้สึกว่า ตัวคุณเองเนี่ย เหมือนกับว่าพยายามสู้มาเยอะแล้วกับความสัมพันธ์นี้นะ ในถือเหรียญ คุณก็ยังรักเขานะ ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ 5ไม้ 8เหรียญ เด็กถือถ้วย คุณรู้สึกยังไงกับเขา นกรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกถึงความช้านะคะ คุณต้องการความชัดเจนนะ คุณต้องการความชัดเจนนะคะ หรือว่า อยากได้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้นะ 3ดาบ 4ถ้วย นกมองว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ นะ ก่อนหน้านี้นะ คุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วหรือเปล่านะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่า เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับชาวราศีเมษคะ เขาอยากจะปรับปรุงตัวเองนะคะ อยากจะปรับตัวเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ หรืออยากจะกลับมานะคะ Temperance นะคะ การกลับมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรให้ดีขึ้นนะ ชาวราศีธนูก็ได้เนี่ย 5 ดาบนะคะ บางท่านบางคนคือจบกันไปแล้วนะคะ กลับมานะ เขายังปรารถนาในตัวคุณนะคะ 8ถ้วย ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ เขาหันหลังให้กับคุณไปนะ เขาน่าจะ ลดอีโก้ของตัวเขาเองนะคะ เพื่อที่จะกลับเข้ามาหาคุณ 8ถ้วยเนี่ยนกรู้สึกว่า เขาก็กลัวที่คุณจะไปด้วยนะ สำหรับบางคนที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์นะ ถ้าเขาไม่ชัดเจน ถ้าเขาไม่ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะ 2ไม้ คือตอนนี้เขาน่าจะ ส่องยังดูคุณอยู่เฝ้าแบบ ดูคุณอยู่ห่างๆก็ได้นะคะ ในบางท่านบางคนที่อยู่ห่างไกลกันนะ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะ เขาไม่ยอมแพ้นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ เขารักคุณนะ 4ถ้วย เขารู้สึกว่าสถานการณ์ไม่เป็นดั่งใจเลยนะคะ สำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกันนะ คนที่เลิกกันไปเขาก็อยากกลับมาง้อคุณนะคะ เนี่ยนะ อยากปรับความเข้าใจ อยากพูดอยากคุยนะคะ หรืออยากมาเจอคุณนั่นเองนะ ทีนี้มาดูว่าเขาอยากบอกอะไร ชาว ราศีเมษคะ เขาอยากบอกอะไรคุณ The Moon นะคะ ชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คือเขาอะค่ะ ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกว่า ตอนที่คุณและเขาอะมีการจบกันไปห่างหายกันไปเนี่ย เขาไม่สบายใจเลยนะคะ เขายังอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ ยังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่นะ เนี่ย Judgment กับ Death ขึ้นมานะคะ คนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ คนในเครื่องแบบนะคะ หมอแพทย์พยาบาลได้นะ ชาวราศีพิจิกนะคะ คือเขายังอยากได้รับโอกาสในความสัมพันธ์นี้นะคะ อยู่ห่างไกลกันเขาก็อยากที่จะมาพบมาเจอคุณนะ คนคนนี้นะ เขาจะทำอย่างไรต่อกับคุณคะ ชาวราศีเมษ 10ไม้เนี่ยเขาจะพยายามจริงๆนะเขาจริงจังนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เนี่ย สำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะคนในเครื่องแบบนะ คนที่ชอบความเร็วหรือทำงานเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะ คือน้องรู้สึกว่าเขาไม่ได้ย่อท้อกับอุปสรรคอะไรเลยนะคะ เขาจริงจังมากๆกับความสัมพันธ์นี้เขาอยากเดินทางมาเจอคุณด้วยนะคะ คิงถือเหรียญนะคะ การกลับมาครั้งนี้นะคะ สำหรับคนที่ แบบว่ามีการจบกันไปแล้วหรือว่าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ไม่ชัดเจนนกรู้สึกว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขาเขาจะจริงจังมากขึ้นนะด้วยไพ่ The Chariot แล้วก็10ไม้ขึ้นมานะ สิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะกลับมาแล้วก็จริงจังมากขึ้นนะหนักแน่นมั่นคงนะคะอาจจะ ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเขามากขึ้นนะขึ้น The Emperor นะคะ ถ้าคุณระแวงหรือรู้สึกไม่ไว้วางใจเขาใดๆก็ตามนะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกถึงความมั่นคงนะคะความเชื่อใจเขาได้นะ ขอดูพัฒนาการความสัมพันธ์ของคุณและเขาค่ะ เดวิลยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะ ชาวราศีมังกรนะคะเนี่ย1ถ้วยนะคะยังไงก็แบบ ได้เจอกันนะคะได้กลับมาง้อกันนะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์แบบ คนเก่าๆอย่างเงี้ยนะได้กลับมาง้อกันแน่นอนนะคะบางท่านบางคนเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะเป็นคนเก่าในอดีตอยากที่จะกลับมาง้อคุณอะไรอย่างเงี้ยก็มีการได้คืนดีกันนะคะเพราะว่าต่างคนต่างยังมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะตัดกันยังไม่ขาดนะ แล้วสำหรับคนที่แบบว่าอยู่ห่างไกลกันมีโอกาสได้เจอกันแน่นอนนะ ได้เจอกันนะคะได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะ นะสำหรับคนที่รอคอยที่จะเจอกันนกรู้สึกว่า คุณและเขาอะค่ะแรงดึงดูดแรงปรารถนามันแรงกล้ามากๆนะคะยังไงก็ มาเจอกันแน่นอนนะคะมีโอกาสที่จะ สมหวังในความสัมพันธ์นี้นะขึ้น2ถ้วยกับ6ถ้วยนะคะ มีทั้งความรักนะคะมีทั้งความห่วงใยมีทั้งความจริงใจ มีทั้งความเสน่หาแรงปรารถนานะคะเนี่ยนะ บางท่านบางคนคือในเรื่องของเซ็กในเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วนะ อาจจะเข้ากันได้ดีมากๆนะคะเคมีตรงกันอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า คือที่บอกไปเนาะ พัฒนาการความสัมพันธ์นะเมื่อกี้นะ ต่อไปอะไร ตายละแม่หมอมึนงงนะคะไพ่อยากแนะนำอะไรคุณนะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณอ่ะ Three of Swords ค่ะ The High Priestess 7ถ้วยนะคะ 6เหรียญนะคะ Justice เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่คุณเคยเจอมากับคนคนนี้ บางท่านบางคนเคยทำให้เสียใจผิดหวังนะคะเขาอาจจะมีความลับกับเรานะคะหรือไม่ชัดเจนกับเราทำให้เรารู้สึกเสียใจก็ได้นะ เขาอาจจะมีช้อยมีตัวเลือกนะคะ ในชีวิตของเขาเขาอาจจะไม่ได้มีเราคนเดียวนะคะในบางท่านบางคนในความสัมพันธ์นะ รู้สึกว่า ไพ่อยากจะบอกคุณว่าต่อไปนี้คุณจะได้รับ ความยุติธรรมแล้วนะคะคุณจะได้รับความชัดเจนนะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะชาวราศีเมษนะ ขอดูหน่อย ไพ่ใต้สำรับนะคะ King of Wands นะเขาปรารถนาในตัวคุณมากๆนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันเนาะแล้วก็แบบ แบบว่า <laughs> คอมเมนต์คุยกันเนาะไม่เหงาเนาะนกก็ได้กำลังใจจากทุกคนนี้แหละนะคะที่เข้ามารับชมนะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะเจอกับความรักที่ดีแล้วก็คู่ควรนะที่เหมาะสมกับเรานะคะเราอยู่กับใครแล้ว คือแบบเป็นคู่ที่ ดีและเหมาะสมนะมันสบายใจนะทุกคนนะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปถัดไปนะวันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ